สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบ เมื่อวานเราได้เรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการบวกและการลบไปแล้ว เรามาทบทวนความรู้กันหน่อยครับ A สองร้อย บวกกับ สามร้อย เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ห้าร้อย แล้ว ห้าร้อย ลบด้วย สองร้อย เท่ากับเท่าไหร่ เยี่ยมเลยครับ ได้ สามร้อย และ ห้าร้อย ลบด้วย สามร้อย เท่ากับเท่าไหร่ครับ เยี่ยมไปเลยครับนักเรียน ได้ สองร้อย จากการหาคำตอบข้างต้น จะสังเกตเห็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ดังนี้ สองร้อย บวกกับ สามร้อย เท่ากับ ห้าร้อย ห้าร้อย ลบกับ สองร้อย ได้เท่ากับ สามร้อย และ ห้าร้อย ลบด้วย สามร้อย เท่ากับ สองร้อย ซึ่งความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราก็จะพบว่าจำนวนสองจำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ในสองจำนวนนั้น ผลลบคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง และจากตัวอย่างนี้จำนวนสองจำนวนบวกกัน สามร้อย บวกกับ สองร้อย ผลบวกที่ได้คือ ห้าร้อย และผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ซึ่ง ห้าร้อย ลบด้วย สามร้อย ผลลบคือ สองร้อย เอ ครูมีอะไรมาวางไว้อยู่บนโต๊ะครับนักเรียน ใช่เลยครับ แก้วน้ำนั่นเอง ครูมีแก้วน้ำอยู่บนโต๊ะ สิบหก ใบ คุณแม่นำมาเพิ่มอีก รวมเป็น ยี่สิบสี่ ใบ เอ คุณแม่นำแก้วน้ำมาเพิ่มกี่ใบครับนักเรียน จะหาได้อย่างไรครับ เอาล่ะ แก้วน้ำกองนี้มี สิบหก ใบ คุณแม่ให้มาเพิ่ม ตรงนี้เรายังไม่ทราบว่าเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้น ครูใส่เครื่องหมายบวกก่อนนะครับ เพราะคุณแม่ให้มาเพิ่ม และเพิ่มมาเท่าไหร่ยังไม่ทราบ งั้นครูขอใส่ช่องว่างแทนจำนวนที่เรายังไม่ทราบไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่แม่นำแก้วน้ำมาเพิ่ม แล้วครูมีแก้วน้ำ ยี่สิบสี่ ใบ ดังนั้นเราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกจะได้ สิบหก บวกกับจำนวนใดเท่ากับ ยี่สิบสี่ ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างไรครับ เก่งมากครับ ได้ ยี่สิบสี่ ลบด้วย สิบหก เท่ากับเท่าไหร่ เอ แล้ว ยี่สิบสี่ ลบด้วย สิบหก ได้เท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ ได้ แปด สิบหก บวกกับ แปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ ดังนั้นแม่นำแก้วมาเพิ่มอีก แปด ใบนั่นเอง จริงไหมนะ แม่นำแก้วมาเพิ่มอีก แปด ใบ แล้วได้ ยี่สิบสี่ มาดูกันครับ สิบหก บวกกับ แปด ได้ ยี่สิบสี่ เป๊ะเลยครับ แสดงว่าแม่นำแก้วมาเพิ่ม แปด ใบ ถูกต้องเลยครับ เรามาดูตัวอย่างการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันต่อเลยครับ A จำนวนใดลบด้วย หนึ่งร้อย แล้วได้เท่ากับ ห้าร้อย เราจะหาจำนวนนั้นได้อย่างไรครับ ก่อนอื่นเราเขียนแผนภาพความสัมพันธ์กันครับ ใช่เลยครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จะได้ ห้าร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย เท่ากับ หกร้อย ดังนั้นจำนวนนั้นคือ หกร้อย ไหนลองตรวจสอบโดยการนำ หกร้อย ลบด้วย หนึ่งร้อย ได้ผลลบเป็น ห้าร้อย จริงด้วยครับ แสดงว่าคำตอบ หกร้อย ถูกต้องเก่งมากครับ เรามาดูตัวอย่างการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันอีกข้อครับ A สามร้อยห้าสิบหก ลบด้วยจำนวนใด แล้วได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด และจะหาจำนวนนั้นได้อย่างไรครับ เรามาเขียนแผนภาพความสัมพันธ์กันครับ ใช่เลยครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะได้ สามร้อยห้าสิบหก ลบด้วย สองร้อยห้าสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ดังนั้นจำนวนนั้นคือ หนึ่งร้อยห้า ไหนลองตรวจสอบโดยการนำ สามร้อยห้าสิบหก ลบด้วย หนึ่งร้อยห้า ได้ผลลบเป็น สองร้อยห้าสิบเอ็ด จริงด้วยครับ แสดงว่าคำตอบ หนึ่งร้อยห้า ถูกต้องเก่งมากครับ มาดูกันอีกข้อครับ ข้อนี้จำนวนใดบวกกับ สี่ร้อย แล้วได้เท่ากับ หกร้อยห้าสิบ และจะหาจำนวนนั้นได้อย่างไร เรามาเขียนแผนภาพความสัมพันธ์กันครับ ถูกต้องครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จะได้ หกร้อยห้าสิบ ลบด้วย สี่ร้อย เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ดังนั้นจำนวนนั้นคือ สองร้อยห้าสิบ ครับ ไหนลองตรวจสอบโดยการนำ สองร้อยห้าสิบ บวกกับ สี่ร้อย ได้เท่าไหร่ครับ ได้ผลบวกเป็น หกร้อยห้าสิบ จริงด้วยครับ แสดงว่าคำตอบ สองร้อยห้าสิบ ถูกต้อง เยี่ยมมากเลยครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับนักเรียน งั้นมาลองดูกันอีกสักข้อ ข้อนี้ สามร้อย บวกกับจำนวนใดแล้วได้เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ และจะหาจำนวนนั้นได้อย่างไรครับ เรามาเขียนแผนภาพความสัมพันธ์กันครับ สามร้อย บวกกับจำนวนใดแล้วได้เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ถูกต้องครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ ลบด้วย สามร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นจำนวนนั้นคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไหนลองมาตรวจสอบโดยการนำ สามร้อย บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ผลบวกเป็น สี่ร้อยห้าสิบ จริงด้วยครับ แสดงว่าคำตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกต้องครับ และวันนี้นักเรียนก็ได้ทราบกันแล้วว่า เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ ที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไป วันนี้สวัสดีครับ